โอ้โหปลาหมึกปลาหมึก
แบบนี้ไม่อร่อยที่สุด
ใช่
ซื้อไปกี่ทีทีก็ซื้อไปทิ้งเนาะ
ต้องไปกินที่บนอย่างเดียว
ย่างไม่สุกด้วยไม่ว่าน้ำจิ้มก็ไม่อร่อย
ใช่สำคัญน้ำจิ้มนะ
อืมไม่ใช่ต้องย่างเก่งมันต้องกรีดไงต้องกรีดตัวถ้วยนะมันกรีดเละเลยมาล่ะตัดมันกรีดเละเลย
ใช่ ย่างเก่ง
นี่มันปล่อยซะจนย่างไปตามยถากรรม
ไม่เกลียดลูกหมานะไอ้แก ตะกี้ลูกหมาก็มาขายกินเลย
โอ้ โห
อุ้ย
น่าสงสารว่ะ
น่ารักมาก
แถวแถวนี้คุณหมอเยอะ
ดูดิ เกลียดเดี๋ยวมึงเกลียดมึงก็เรื่องว่า
เกลียด เกลียด
สวยนะ
มึงเผยแพร่เนี่ย
รักที่ก็เกลียด
อ้าวจริงแถวนี้คุณหมอเยอะ
เนี่ยนี่สวยนะ
เผยแพร่
เนี่ยน้องเนี่ยดู
อืม
เกลียด
นี่ห้วยขวาง
เกลียด
ได้ไปเซ่
อยากจมกองตีนเลยเกลียด
นี่สวยมากเลยยืนดูดูเอ๊ะคล้ายๆสุกี้เลยว่ะ
สงสัยอยากเที่ยง ใช่ใช่หรอ
ไอ้เหี้ยจะเหมือนจะบ้า
แต่แต่สุกี้ตัวใหญ่กว่านี้นี่ตัวเล็กแต่หน้าเหมือนสุกี้เลย
เอาลงมาลงลงลง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อนว่าขาย
ไอ้รถหลังตาม
ไปตรงนั้นกันดิไปดูว่าขายหรือเปล่า
หรือเปล่า
อ๋อ
เดี๋ยวไม่ใช่ว่าลงปุ๊บไม่ขาย
เนี่ยคุณหมอ
เกลียด
ขายป่ะ
ขายป่ะ
ขายกล้วยขายด้วย
ขายด้วยด้วย
ขายกล้วยด้วย
เหรอ
นี่ไงใช่ไหม ใช่ป่ะ
ลงไปเลย
อ๋อไม่ขายมันกล้วยหรือหมดไปแล้ว
นี่ไงเขานั่งอยู่อะ
ขาอ่อนอ่ะ
ไปไอ้รถหลังตามนะ คุณหมอเต็ม ห้วยขวางเธอแลด้วย วันนั้นบอกใครว่าเขาบอกไม่รู้จัก บอกเฮ้ยเปิดทั้งคืน ข้างหน้ามีเนี่ย ที่เราลงไปไหว้กันอะไรเนี่ย
พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศ แต่แถวนี้เจริญจริงนะ ทั้งคืนเลย